ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ เห็ดปวกครับ มากรีดยางครับมื้อนี้ เบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้อง ครับ มากรีดยางครับ พ้อเห็ดปวกครับ ป๊าด พี่น้อง ออกแล้วครับพี่น้อง เห็ดปวก เบิ่งครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าแบบนี้ นี่พี่น้อง พี้ครับ มาทางพี้ครับ ครับพี่น้อง ป๊าด แต่ละดอก ป๊าด พี่น้อง ครับ นี่ครับ นี่ทางพี้ครับพุ้น นี่ละพี่น้อง ป่านี่ครับ นี่ เบิ่งครับพี่น้อง เห็ดปวกใหญ่ครับ เห็ดปวกใหญ่ครับ จุ่มนี่ครับ นี่ ก็สิได้เก็บเห็ดที่ก่อนครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดครับมื้อนี้ หมานครับ มากรีดยาง ได้แน่นอนครับพี่น้อง สุดยอดครับ ครับ สิหาเบิ่งอีก คอยจิ้มคอยหาครับ หาเบิ่งอีกครับ พี่น้อง มันมืดครับพี่น้อง ผมมากรีดยาง ได้ใส่หม้อแบตครับ พอดี ยางมาพ้อพอดีครับ นะครับ หลาย เอา มื้อนี้พอได้แกงกินเช้าครับพี่น้อง เบิ่งว่าครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มันก็สิมืดครับพี่น้อง ครับ ของแท้ครับ เห็ดปวกครับ เห็ดปวก ส่องหาอีก ว่ามันสิลามไปทางใด ว่ามันสิลามไปทางใดครับ ว่ามันสิลามไปทางใด เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่ง ว่ามันสิลามไปทางใด มาแท้ๆ มื้อนี้ <coughs> ลามไปทางใดเนาะ นี่ครับ ได้การมื้อนี้ พี่น้อง แห้งพี่น้องเบิ่ง พุ้น พุ้น หมุนอยู่กับดินครับ ครับพี่น้อง ครับ มากรีดยางครับ งามๆ พี่น้องมาเบิ่งนำกันดอกใหญ่ๆ เห็ดปวก เทื่อแรกของปีนี้ครับ ครับเอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิเก็บเห็ดนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเบิ่งซื้อก่อน อันนี้เพราะว่าผมสิเก็บเห็ดแล้วบ่มีคนถือครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับตอนเก็บแล้วแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวถ่าเบิ่งนำกันครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับ กิมเอาแล้วเรียบร้อยครับ พี่น้อง ครับพี่น้อง ขาใหญ่ๆดอกงามๆครับครับพี่น้องครับ ขาใหญ่ๆดอกงามๆ เก็บเสียแรกของปีเลยครับไม้กรีดยางครับพี่น้อง พี่น้องผลงานมือนี่ครับ ขาใหญ่ๆดอกงามๆจิ้มเอาจิ้มเอา ครับพี่น้อง เบิ่งครับ สุดยอดครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งครับกัน พูน ครับพี่น้อง เบิ่งครับดอกขาใหญ่ๆดอกงาม พี่น้อง เบิ่งครับผมย่างเข้ามาในป่าอีกครับพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ พี่น้อง เบิ่งนำกันครับเห็ดปวกครับนี่ มาหาวละปีนี้ เบิ่งพี่น้อง ดอกจุ่มๆเลยครับนี่ครับ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับพี่น้องครับ ดอกจุ่มๆใหญ่ๆเลยครับ ขาบักใหญ่ครับแบบนี้ครับ พี่น้อง มันเหยียบมุนเบิดแล้วบ่ ครับพี่น้อง ย่างเข้ามาในป่ากับพ่ออีกครับพี่ ครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับ ขาใหญ่ๆงามๆ พี่น้อง เอาผมสิเคลียร์ พี่น้อง เคลียร์มองใดก็ถือมองนั่นแหล้วครับเห็ดปวกใหญ่ครับ <coughs> เห็ดปวกใหญ่ครับ ครับพี่น้อง เอาละพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าสิได้หลายปานใด เดี๋ยวผม หาแนวมางัดออกก็ได้ครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวยังเบิ่งนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวผมหาแนวมางัดออกกันครับ เดี๋ยวโคตรสิมา <laughs> ครับ ครับพี่น้อง หาแนวมางัดออกกันครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวถาเบิ่งนำกันครับ พี่น้อง นี่ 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 ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนำกัน พุ่นครับใบไม้บังอยู่พุ่น ดอกงามๆ ครับพี่น้องครับหาแนวมางัดกันครับ พี่น้องครับ <coughs> พี่น้องครับยังพออีกอยู่ครับเบิ่งครับโอ้ยตาอ่อนซ้อนครับเบิ่งครับพี่น้อง ยังพออีกเลยครับ ครับ ดอกจุ่มๆครับยังพออีกเลยครับเต็มป่าเลยครับมือนี้ พี่น้อง ครับ ยังพออีกเลยครับนี่ครับ ผมก็จะเอาไม้นี่แล้วงัดเอา เอาไม้นี่งัดเอา เดี๋ยวแล้วสิให้พี่น้องเบิ่ง ว่าผมสิได้หลายปานใดครับมือนี้ ยังเต็มป่าเลย โอ้ยกรีดบ่เนาะอย่าง <laughs> พี่น้องครับ ดอกจุ่มๆงามๆพี่น้อง เอาละมือเลย นี่ครับมือหันจิ้มมากครับพี่น้อง มือหัน เอาจิ้มมากครับมือหัน มีดกรีดยางดอกนี้ พี่น้องเบิ่งขามันครับคุณ เบิ่งขามันครับ นี่ครับ เบิ่งพี่น้อง เฮ้ยตอนซ่อนบ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งให้ครับพี่น้อง ขามัน พี่น้องครับ ยังหลากๆเลยครับพี่น้อง แสงส่องไฟใส่มันสีขาววับเบิดพี่น้อง เอาละพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิไปกิ้มเอาครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งครับเมื่อท่านแล้วครับ ครับพี่น้อง พี่น้องครับมือนี้ครับพี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องครับเบิ่งครับมีตะไคร้ใหญ่ๆครับพี่น้อง เบิ่งครับ พูด มีตะไคร้ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ นี่ เต็มเลยครับ มาท่านได้กินหวดยัง <laughs> ข้าวเก็บเห็ดปวกครับมีตะไคร้ใหญ่ๆดอกงามๆครับพี่น้องครับ ตะไคร้ใหญ่ๆดอกงามๆครับพี่น้อง เบิ่งกันครับพุ่น ขาใหญ่ดอกงามๆกล้องมันก็สิบ่ค่อยดีปานใดหรอกครับมันมืดอยู่ครับพี่น้อง ขาใหญ่ดอกงามๆครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน พูดนะ กับดอกจูมมันครับ ดอกจูมมันพี่น้อง ดอกจูมขาใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง พุ้นครับ เลี้ยงพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งนำกัน นี่เทื่อแรกของปีครับพี่น้อง เทื่อแรกของปีครับ ครับพี่น้อง เลี้ยงพี่น้องเบิ่ง โอ้ย เอาไม้กิ้มเอาครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเห็ดสิออกเร็วปานนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเลย เบิ่งนำกันครับ ตาออนซอนครับ พี่น้องครับ ครับ ตาออนซอนครับ เดี๋ยวผมสิเก็บใส่ถุงก่อนครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวพ้อผมสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกครับ มื้อนี้ก็วันที่ 20 ครับ 20 พฤษภา 2564 ครับ มื้อนี้เห็ดออกครับ เดี๋ยวสิลงให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สิถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ